ก็จำเขามาสิ ใครนะ เธอเธอก็รู้อยู่แล้วเธอจะถามว่า อะไรนะสาววายเธอไม่ได้ไม่ได้จิ้นนะแต่ว่าเวลาเราอยู่กับคนที่เขาเก่งอะไรสิ่งนั้นมากกว่าเราอะเราก็ต้องเรียนรู้เขานะเพื่อมาปรับใช้ อะไรนะชอบซะแล้ว ชอบเลย อะไรนะ ใช่เนี่ย yeah I want to go. Oh, when uh I don't know, tomorrow. Money, money, money. เออ no no no. โอ้โหไม่คิดเลยให้เลย สนุกป่วยไม่สนุกที่สำคัญคือออกกำลังกายดีกว่าจะได้ไม่ป่วย ออกหน่อยออกหน่อย แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ออกเหมือนกันช่วงนี้ วายนี้ อ๋อ ถ้าเงียบเมื่อไหร่ฉันจะกลับมาพูดบอกไอ้นี่ตรงนี้มันจะมีเสียงขึ้นมา <laughs> อะ ก็ ก็สีฟ้าฉาย มา อ๋อ มีใครมาตั้งแต่บ่ายๆเที่ยงๆไหม หรอมาแต่เมื่อวานไหนคนไหนมาแต่เมื่อวานบ้างนะ ไม่จริงเลยว่าแต่เมื่อวาน วันนี้อากาศมันแบบร้อนชื้นเออแบบชื้นๆเนาะแบบว่ายะหยานะอากาศมันยะหยา ยะหยาปะหวาแบบว่าแบบชื้นๆหน่อย มีใครเขียนอันนี้ยัง เขียนยัง อันอันอันนี้เขียนเสร็จแล้วอยากรู้ว่าว่าไปให้ นักกีฬาจริงๆเลยใช่ป่ะแบบอันเนี้ยให้นักกีฬาอ่านจริงๆใช่ป่ะ ไม่รู้แต่อยากอยากให้เขียนนะเขียนเยอะๆทุกคนผมว่าเดี๋ยวส่งให้นักกีฬาอ่านมีกำลังใจ ใครว่างก็ไปเขียนนะจ๊ะได้ไหม ช่วยเขียนหน่อยสู้ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ เสียงแหบหรือเปล่าไปไม่ถึงต้องตะโกนเยอะๆไปคอนเสิร์ตอะเข้าใจป่ะเราต้องตะโกน เรากินยาอมหรือเปล่า นี่กินมันไม่ช่วยเลยจะบอกว่าไม่ต้องกินไปแล้วเฮ้ยแต่ว่ามันแต่มันจะมีคอนเสิร์ตใกล้ๆนี้ป่ะเหมือนใครแท็กผมมาจำไม่ได้เออวันแอนดอป่ะ เมื่อไหร่นะวันแอนดอ อยากไปอยู่นะ อ๋ออยากไปวันแอนดอฟ แล้วก็ อ๋อ ไหนดูมือเป็นอย่างงี้ป่ะเฮ้ยกลัวมือ ทีเล็กวะเนี่ย ทีเล็กเหรอ เฮ้ยกลัวกลัวอะไรเนี่ยนะ <laughs> ใส่น้ำแล้วจะพองตัวใหญ่ป่ะ จริงป่ะเนี่ย อะไรนะทุกวันนี้แม่จะเอาไก่บริจาคอยู่แล้วมีตัวดึกดุมากแม่บอกว่าเลี้ยงไม่ไหวมันจิกตายหมดแล้วตอนนี้ เอ้ยไม่ได้ดีนะ แต่พรุ่งนี้มีงานกับแม่อีกแล้วช่วงนี้เขาฮอตมากเลยนะ ไม่ใช่เป็นไลฟ์เดี๋ยวนี้แม่เขาออกรายการ ใช่ spoil spoil ไปเกินโอ้โห spoil ออกรายการเขาออกรายการแล้วเดี๋ยวนี้เขาดังเดิงเช็คงานเยอะกว่าเยอะกว่าเราแล้วเดี๋ยวนี้ แล้วต้องเวลาออกงานกับแม่อะไรนะ ไม่ไม่ออกกับเราแล้วก็มีแขกรับเชิญอีกสองคนเป็นแม่กับลูกอีกอีกคู่หนึ่ง อยากเอางี้อยากให้ฉันกับแม่ไปเจอแม่กับลูกคู่ไหนสุด
โฟร์กับแม่ปุ๋ย
โฟร์กับแม่โฟร์มีมีใครอีก
เจมกับแม่หนิง
เจนกับแม่หนิง ฉันว่าเธออาจจะคาดเดาไม่ได้ว่า ว่าเขาจะไป เจอจากจับคู่เนี่ย
น้ำพี่น้ำตาลเนาะ
อะไรนะ เธอกับแม่เราตายแล้วคุยรู้เรื่องแน่เลย แม่จะเล่นหวยปะ ว้าย จีบอีกแก ห้ามจีบนะ โอม stay here yeah yeah really university yeah, here study เฮ้ยโอม ไม่เชื่อเลยอ่ะโอ้โห โกหก no โอม good you see เอ้า here โอเคสำหรับวันนี้ พอพอประมาณเท่านี้ละกันเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเออหลายๆคนเขาจะไปเยี่ยมชมบูธเขาไม่กล้าเข้าแน่ๆแล้วคนเยอะก็วันนี้ขอบคุณมากที่เออมาหากันนะจ๊ะ Thank you for meet me นะ today โอเค ยี่สิบแปดเอ่อ Sunday โคราช yeah yeah
ขอค่ารถหน่อยพี่มาร์ค
yeah yeah I I remember นะ โอเค หิวหิวแล้ว ว้า อ่ามีแต่คนจีบ ถ้าจะจีบอะตรงนี้ไม่เอาไปเอาเรา my friend friend โอเค ฮ่าฮ่าโอ้พอ friend เงียบเลย โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับผมแล้วก็กลับบ้านโดยสวัสดิภาพทุกคนนะจ๊ะขอบคุณที่มาหามากๆไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้อะไรนะ กลับไหม เออนี่กลับ <laughs> แต่ว่าเอ่อ Sunday Sunday โคราช See you soon see you soon โอเค เออบ๊ายบายนะ Thank you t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 hank you
ถ่ายรูป